สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีสู่คู่สุคน มีรักแฟนเพลงว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพ่อพี่น้องครับชุดมือลูกจูงมือหลานประสานมือแฟนนะครับมาพบมาพอนกับแนวทางตัวเลขของบุญพารวยครับสำหรับมือนี้ โอ้เมื่อยหลายครับพ่อพี่น้องครับแล่นไปหันไปนี่เมื่อนี้ก็ได้แล่นไปหาซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างไม่เฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นแต่ว่าก็โอ้ คักอยู่ให้ว่า แล่นตำหน้าตำหลังแดดก็ฮ้อนเป็นตะไน
ครับ
ก็ให้ว่าใกล้สิสำเร็จเต็มที่สำหรับห้องน้ำแล้วก็ได้เนาะ
ครับ
ก็บ่แม่นว่าแต่ไปประเด็นห้องน้ำอย่างเดียวดอกไปเอาตัวเลขตัวเบอร์
ครับ
ชุดเต็มมันต่อไปของพระธุดงค์012ซึ่งเข้ามาแล้ว15งวดโหนี่
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเด้
แม่นครับ
15งวดแต่เฮาไปถ่ายทำนี่คือ3งวดเท่านั้นเด้เฮาไปถ่ายทำ
ครับ
ก็เข้ามาตลอดมาก่อนหน้านั้นที่เราไม่ได้ถ่ายทำที่ไม่ได้เปิดเผยสู่โลกโซเชียลนี่ให้ว่าเข้าต่อกันมาเป็น10งวดวันต่อ
แม่นครับ ครับ
ต้องเน้นนะครับ ชุดเต็ม
ครับ
ชุดเต็มบนล่างชุดเต็มบนล่าง3งวดที่ผ่านมาเข้าบนล่างบนล่าง
ครับ
ฉะนั้นแล้วถึงสิหลายตัวแน่ก็เอาไปวิเคราะห์กันเอาเอง
ครับผมแม่นครับ
แม่นบ่ล่ะ ไป ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ้งชอบไปจัดขัดกับพานปฏิบัติห้วย ให้เรียกมั่งที่ผู้ใดที่ไปซื้อบาทไว้ แกซื้อรถปิกอัพกับบ่เบิดน่ะว่าซั่นบางคนว่าแต่ว่าอันนี้ก็
ครับผม
เฮานำมาให้ทุกตัวเนี่ยก็เพื่อผู้ใดมักตัวใดก็ซื้อเอา
แม่นครับแม่น
เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาเฮาบ่ได้ว่าให้ไปซื้อสุดโตเนาะ
ครับ ครับครับ
คันซื้อสุดโตนี่หวย แอดก็ยอมคือกันตีลังกากับหลังแล้วแอดก็ได้
แม่แม่นครับแม่น
มันบ่ไหวต้นทุนเมื่อลงทุนเยอะเนาะ
ครับ ครับผม
มันก็บ่ไหวเด้
บ่ไหวคือกันครับ
นะ คันเม็ดเดียวแตกเนี่ยเม็ดเดียวแตกเนี่ยเจอที่ไหนฟาดเลยเจอที่ไหนฟาดเลยเนี่ยนั่นใช่อยู่
แม่นครับ
บาดนี้ก็ได้จังไดก็ ฝาก อนุโมทนาบุญเนาะนำ FC ทุกท่านทุกคน
ครับผม
ในส่วนห้องน้ำนะ งบประมาณพอแล้ว
ครับผม
งบประมาณห้องน้ำ ห้าห้องอยู่ทั้งล่างเนี่ย
พอแล้วอ๋อ
พอแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้กุฏิกำลังดำเนินขึ้นดำเนินการขึ้นกุฏิเดี๋ยวนี้เพิ่นเคลียร์พื้นที่เฮ็ดกุฏิ
ครับ
แล้วก็สิเฮ็ดห้องน้ำ พระนำมันต่อไปแต่ว่าอันนี้ก็ รายงานความเคลื่อนไหวซื่อๆเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นี่ ผมสิมีคลิปชุดเต็มของ พระธุดงค์
ครับ
012 แล้วก็โอ้มื้อนี้มีข่าวดีพร้อมดิ
ครับ ข้าวดี
มีข่าวดี มี คนเพิ่นมานอนอยู่วัด
โอ้
เพิ่นฝันดีบักอย่างไง
มานอนอยู่ ครับผม
มานอนอยู่วัดเพิ่นฝันดีแล้วคาดการณ์ว่าสิได้ตัวเลขตัวเบอร์แล้วก็เน้นย้ำตัวเลขความเพิ่นมานอนหันเพิ่นไปเอาเลขพระธุดงค์012เนี่ย มาเสี่ยงนะเสี่ยงแล้วฝันดีคักว่าซั่น
ครับ ครับผมอืม
แต่ว่าคลิปนี้นี่บ่ได้เว้าเรื่องเลขพระธุดงค์012ครับพ่อพี่น้องอันเว้ามาหลายๆนี่สิเว้าเรื่องเลขหยังว่าซั่น เว้าเรื่องความฝันจำความฝันผมได้บ่ผมออกคลิปก่อนผมฝันเห็นพิษทองเกลือ
พริกทองเกลือ
ครับผม อ๋อ
พิษทองเจือน่ะ
อ่า
นะ
ก็
ผมฝันเห็นพิษทองเจือผมก็เลยบอกว่า ผมก็บ่เคยฝันลักษณะนี้จักเทื่อผู้ใดมีโอกาสติดตามเบิ่งคลิปก็สิรู้ว่าผมฝันจังซี่เนาะ
ครับ
แต่ผมก็บ่มั่นใจว่าเป็นคลิปใดคือกัน ได้ถ่ายทำบ่
แต่ไทยถ้ำอยู่ค่ะ
คำพาได้ถ่ายทำบ่
ได้ทำครับ
แต่ไทยถ้ำค่ะ
เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าฝันเห็นพีทท่องเกียร
ผม ฝันเห็นพีททองเจือ
ทายทำ ตอนที่ว่าหาซื้อน้ำแข็งมาให้อ่ะ แม่นบ่ค่ะ
พีททองเจือซื้อน้ำแข็งมาให้ใส่กะทิกันละ
แม่นเหรอกระติกสีฟ้าๆใบนั้นแม่นบ่ค่ะ
เออแม่นแม่นแม่น เออกระติก
ผมก็เลยว่าเอ้ามันออกน่าจะออกอายุพีททองเจือ
ครับ
เนาะ
ค่ะ
ครับ
ออกอีหลี
อ๋อ
แม่นบ่
ออกอายุ
53ย่าง54
ครับผมโอ
อืมแม่นแม่น
ออก
้
ค่ะ
อีหลี
ครับ
ออกคักเนี่ย
เอาตรงๆเลยเนาะ 53 เนาะค่ะแม่นบ่
ตรงๆเลยเนาะ 553
ป่านนี้มันแปลกนี่บัดนี้หลังจากหันแล้วหลังจากหันมา ฝันเห็นดาราอีกแล้วเมื่อคืนนี่ก็ได้ โอ้ช่วงนี้ก็ฝันเห็นดาราแต่ว่าเขาสู้ซุปเปอร์สตาร์อย่างแห้งแต่เหรอ
<laughs>
เออ
ฝันเห็นดาราอีกแล้ว
ฝันเห็นดาราอีกแล้วน่ะ
อ๋อ
เมื่อคืนนี่
เอาเป็นหยังคือฝันเห็นแต่ผู้ชายแท้คะ
ฝันเห็นแต่ดาราผู้ชายเนี่ย
โอ้
มืดงวดก่อนน่ะกับพี่ต้องเกียนว่าซื้อน้ำแข็งมาให้ใส่ติ๊กน่ะ
ย
ครับผม
ค่ะ
ก็ออกอายุเพิ่นเต็มๆดิ
โอ้
53ย่าง54เห็นบ่
ครับ
นั่น เฮ้อ ว่า มันถึงเวลาแล้วเพิ่น อยากให้เฮ็ดให้สร้างวัดวาอารามอยากให้ผู้มีจิตศรัทธาได้โชคได้ชัยบ่
ซีเมน
เพิ่นมาเพิ่นโดนบันดาลมาเข้าฝันผมบ่ซั่นนี่
มาอยากซอยบ่
อยากซอยอยากซอยสร้าง
บ่ทั้งวัดเพิ่นสร้างห้องน้ำนะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่แล้วนี่จักกุฏิจักห้องน้ำพระยังบ่แล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าห้องน้ำบริการญาติโยมที่ไปมาหาสู่เดี๋ยวนี้งบประมาณพอแล้ว
ครับผม ครับผม
คืองบประมาณพอแล้วเนาะค่ะก็จะเหลือแต่
ครับผม กุฏิ
ห้องน้ำพระเนาะค่ะ
เหลือแต่ห้องน้ำพระแล้วก็กุฏิพระ
กับกุฏิ
นั่นล่ะตอนนี้ก็เริ่มสร้างเหล็กสร้างหยังมาแล้วล่ะวะ
ครับผม
เริ่มสร้างเหล็กมาแล้วแต่ว่าก็ ยังบ่ทันนั่นดอก
ครับ
เอาง่ายๆว่ายังบ่ทัน
ประกอบ
ทุนทรัพย์ยังบ่พอดอก
โอ้ยังมาพอเนาะคอยเฮ็ดไปตัวเนาะ
นั่นนะ ตอนนี้สั่ง ผมเห็นว่างอยู่หั่นเห็นมีเหล็ก10เส้น
ครับผม
มีเหล็ก10เส้นไว้แต่เฮ็ดโครงหลังคาว่าซั่น
อ๋อครับ
แล้วก็มี อิฐวอกอยู่หั่นอยู่บ่กี่ก้อนแล้วก็ แต่ว่าปูนก็ยังบ่เห็นมี
ที่ ค่ะ
นะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังบัดนี้มาเว้าเรื่องความฝัน
ครับผม
เมื่อคืนนี่เนาะ
ครับ
ได้เบิ่ง เคยได้เบิ่งละครบ่ละครเป็นต่อเห็นบ่ เคยได้เบิ่งเที่ยวบ่
เคยค่ะ
ละครเป็นต่อน่ะมันมีมาตั้งแต่ห้วยบ่สิ20ปีแล้วบ่
แม่นค่ะ
เป็นต่อเนี่ย
ยุค90บ่
ก็จักยุคไหนแต่ว่า ผมก็บ่ได้คิดนำละครจักเทื่อดิคิดแต่นำคลิปแต่มื้อใดก็ได้คิดแต่นำคลิปกับคิดแต่นำว่าเฮาสิไปซอยเฮ็ดซอยสร้างหาเงินทางใดซอยเพิ่นได้จังซี่นะ
ครับผม
ก็คิดไปจังซั่น
ครับ แต่ก็แปลกเด้อเนาะ
แปลกเอ้าเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็นบัดนี้ผมฝันเห็นไผบัดที่ชาคริตแย้มนาม
ครับ
พูดแล้ว
โอ
บัดเนี่ย
้
ฝันเห็นชาคริตแย้มนามเว้ากันอยู่เบิดคืนเมื่อคืนนี่ก็ได้
ครับ เพิ่นว่าจั่งใดแหน่เอาเว้าในฝันเว้าลองเว้าให้ฟังเบิ่งแหน่
โอ้ยก็จำความเว้าในฝันบ่ได้หรอกจักเว้ากันว่าจังไดแน่
ครับ
เว้าทักทายกันนั่นล่ะแต่ว่าก็บ่มีเว้าเรื่องตัวเลขตัวเบอร์ดอก
โอ
แต่ว่าลักษณะจำได้บ่ฝันเที่ยวก่อน
้ ครับ
ฝันคล้ายๆเก่าอันบ่คะ
ฝันบ่ซื้อน้ำแข็งชาคิดบ่ซื้อน้ำแข็งให้เลยเมื่อคืนนี่
บ่ อันนี้
แต่ว่าพี่ต้องเกียร์มาซื้อน้ำแข็งให้ใส่กระติกสีฟ้า
ครับผม
อ๋อ
โอ
แต่ว่าชาคิดบ่ซื้อกระติกน้ำแข็งยางมาทักทายซื่อ
้
เอากาแฟเพิ่นก็กาแฟเย็นเพิ่นก็บ่ซื้อให้บ่คะ
บ่ซื้อจักแนว
บ่ซื้อจักแนว
เจ้าผมว่าอยู่เอ๊ะสงสัยชาคิดยำน้ำคือบ่ซื้ออิหยังให้จักแนวเนาะว่าซั่นเนาะ
ตีไปจังไหนเนาะว่าแต่ที่นี่เนาะ
ขนาดสิตีอายุเนาะ
นะ
อายุคือเก่าบ่คะ
เที่ยวก่อนก็อายุมันแปลกผมฝันเห็นดาราเนี่ย นี่งวดที่2นี่เนี่ย
ค่ะ
อืมครับ
ผมบ่เคยฝันเห็นดาราเที่ยเด้อฝันสัพเพเหระแล้วก็สิจำบ่ได้พร้อม
ครับผม
แม่นค่ะ
ฝันเจ้าของโดยส่วนมากคันบ่อีหลีหรอจำบ่ได้
เพิ่นอายุเท่าใดฮะ
มึก บ่รู้คือกันบัดนี้
อืม
FC รู้จักว่าชาคริตอายุเท่าไหร่ ก็เบิ่งแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันบอกข่าวเล่าแจ้งกัน
อืม ครับผม
เนาะค่ะ
คลิปนี้เนี่ยก็สิเน้นไปที่ ฝันเห็นชาคริตนี่แหละเพราะว่างวดก่อนฝันเห็นพีทออกอายุพีทเด้
ครับผม
งวดนี้ฝันเห็นอายุ
ชา ชาคิด
ชาคิด
ชาคริตย้ำนามเนี่ย
ก็สิเอาอายุเพิ่นเนาะค่ะ
ก็ต้อง เอาล่องไปพิจารณาเบิ่ง
เออ
ชาคริตเกิดพ.ศ.เท่าไหร่แม่นบ่
แม่นค่ะ
แม่น
เดือนอะไรปีพ.ศ.อะไร แล้วก็อายุเท่าไหร่นี่ล่ะประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าเพิ่นบ่ให้หยังเลย
แม่น
โอ
โอ้้เพิ่นบ่ให้หยังเลย
เพิ่นบ่เอาหยังมาให้เลย
แต่เพิ่นมาเว้านำซื่อๆโอ
แต่ว่าพี่ต้องเกียเอามาให้เด้เอาน้ำแข็งมาให้
้ ครับ เลยได้เนาะได้อายุ
แล้วก็ตักกินพร้อมเด้
โอ
ตักน้ำแข็งกินผู้ละแก้วพร้อมเด้
้ ครับผม
หั่นน่ะแต่ว่านี่บ่ให้หยังเลย
บ่ให้
มาย่างเข้ามาหาก็มาสนทนา อันกันตามประสาน่ะแต่ว่าแปลก ในหันผมบ่เว้าไทยนี่พาคิดเว้าลาวนำผมเฉยวันนี้แหม
โอ
โอ้
ห้วย
้ครับ
เว้าลาวนำผมห้วยชาคิดคือเว้าลาวเป็นบ่คือในใจในฝันน่ะหวะ
ครับ
เฮาก็เว้ากันจนพุละ เว้าจนเสด็จตื่นเสด็จตื่นขึ้นมาก็ได้บอกเมียอยู่ว่าเฒ่าข่อยฝันเห็น
ครับ
ชาคิดย่ำน้ำอีกแล้วที่ข่อยเป็นบ้าบ่คือฝันเห็นแต่ดาราแต่ว่าช่วงนี้ว่าซั่นเนาะ
ดาราอีกแล้ว
<laughs> ดาราผู้ชายติโอ้แปลกอยู่เดะเนาะ
เคยอยู่เห็นผู้ชาย
คันเห็นผู้หญิงนี่
แปลก
สิบ่แปลกปานใดเนาะคันเห็นผู้หญิงเนาะ
เพราะว่าผม บ่เคยฝันเห็นแม่หญิงดอก
ครับผม
เพราะว่าผมก่อนสิฝันผมสิงตา ไปเบิ่งเมียซะก่อนคันฝันเห็นแม่หญิงบ่ได้ เพราะว่าในฝันน่ะคันก่อนผมสิฝันผมสิงตายเบิ่งเมียก่อนโลดเด้คันรู้สึกว่าสิฝันน่ะ
ครับ
คันสิฝันเห็นแม่หญิงตัวนี้ว่าซั่นสิงตายเบิ่งโลดนะ
ครับ
ว่าหมาย
นี่
ฉะนั้นก็สรุปเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ขอสรุปไม่ว่าฝันนี่ ผมจักสิตีตัวเลขตัวใดอันนี้ให้ FC มาวิเคราะห์ซอยกันมาฟังซอยกันมาเบิ่งซอยกันเนาะ
ถ้ามันเป็นคือฝันงวดที่แล้วเนาะค่ะ
ครับ
คือฝันงวดที่แล้วแต่ว่าผมก็บ่เคยฝันลักษณะนั้น
ค่ะ แต่ตอนนี้คือเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นอายุเท่าใด
แม่นบ่รู้ผมบ่รู้ผมบ่รู้
ค่ะเกิดพ.ศ.หยังจังซี่ค่ะ FC ฮู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกทาง ช่องแน่เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับคอมเมนต์มาบอกกัน มาเว้าสู่กันฟังชาคริตเกิดพ.ศ.เท่าไหร่ยังไง
ค่ะ
ครับครับผม
เนาะ อายุเท่าไหร่
ครับ
นี่ล่ะผมว่าโอ้ น่าสนใจแล้ว
ครับ
ตรงนี้นะเพราะผมบ่เคยฝันจังซี่นะ
ครับผม
เพราะว่างวดที่แล้วเขามันเข้าเต็มๆเด้ 53
เข้าแล้วเนาะ 53แล้วเนาะอายุเนาะ
จ้ะ 53
ครับผม
ครับผม
เอา
53ย่าง 54แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับผม
ตอนย่างนี่ล่ะสำคัญ
นะ
แม่นค่ะ
เลขที่ออกตอนย่างนี่สำคัญ
อย่างเลยเนาะ
ครับ
ชาคริตนี่สิอายุเท่าไหร่นะ เพิ่นท่านฮอดนั่นไปเพิ่นสิท่านฮอด40ไป
ครับ อืม
คิดว่าแต่ว่าก็อันนี้ก็
จ้ะ
เบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อเป็นแค่ความฝันแอดก็ แต่ว่าฝันงวดก่อนมันเข้างวดนี้สิเข้าบ่เข้านี่อันนี้เฮาก็มาลุ้นกันต่อไป
ครับ
แอดก็มาเว้าสู่ฟังคันมีโอกาสได้โชคได้ชัยนำกัน
ครับ
โดยส่วนมากแอดคันฝันลักษณะนี้นี่ มัน ก็สิถือว่าแม่นตัวมันเข้าอยู่เนาะงวดบางนึงเนาะ
ค่ะ
แม่นครับแม่น
งวดนี้ก็ต้องลองเบิ่ง
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไผก็ฝันเบิด
ครับ
แต่ว่าตัวผมเองนี่ ถือว่างวดนึงฝันเข้าแล้วล่ะ
ครับผม
คันฝันเห็นดารานี่มันเข้างวดนี้สิเข้าอีกบ่ก็
ครับผม
มาลุ้นกันเนาะ
มาลุ้นกันลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านแต่ว่า
ครับ
อย่าลืมผู้ที่ติดตามช่องอยู่เนาะคันรู้จักว่า
ครับ
คุณชาคริตย้ำนามเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมา
ครับ
เนาะ
ครับผม
คอมเมนต์มาบอกกันว่าชาคริตอายุเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ เกิดพ.ศ.เท่าไหร่จังไดจังซี่นะเฮาสิได้เอามาเป็นแนวทางตัวเลขได้เนาะ
ครับผมครับผม
แม่นค่ะ
คนมาบอกเลขเนาะก็สิเฮ็ดจังไดซั่นเพิ่นบ่บอกเลขเขาก็เอาอายุล่ะ
แม่น
ค่ะ
เนาะ
ครับ
นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ จังไดก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับพ่อพี่น้องครับ ทางทีมงานเฮาสุขุทุกคนนี่ล่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วย นะครับ ขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่
ับ
ับ
ะ